Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ 29 มิถุนายน 2566 นะคะ ในสัปดาห์นี้จะมาเล่าเกี่ยวกับสมุนไพรที่นำมาใช้ในการรักษาโรคไขมันพอกตับ ซึ่งเป็นโรคที่คนถามกันมาเยอะมากนะคะ การแสดงออกของความเจ็บป่วยในเรื่องของไขมันพอกตับเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นได้นะคะ ถ้าเป็นระยะน้อยๆนะคะ แต่ว่าหากปล่อยทิ้งไว้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการสูญเสียเนื้อตับนะคะ รวมทั้งการทำงานของตับไปในที่สุดนะคะ ตับเราเนี่ยมีหน้าที่หลักๆ3อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสะสมพลังงานไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ การเปลี่ยนอาหารที่เรากินเข้าไปให้เป็นสารอาหารเพื่อใช้ในการบำรุงร่างกายโดยรวมโดยเฉพาะพวกไขมันนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือทำหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเราสูญเสียเนื้อตับสูญเสียการทำงานของตับไปก็ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของเราได้เช่นกันนะคะ ที่สาเหตุสำคัญของการเกิดไขมันพอกตับนะคะ ก็หลักๆก็มาจากการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็การรับประทานอาหารที่ให้พลังงานนะคะสูง แล้วอย่างที่บอกนะคะว่าตับเราเนี่ยมีหน้าที่สะสมพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆนะคะ แล้วเราไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะไปกองไว้ที่ตับนะคะ ก็เกิดเป็นไขมันพอกตับ ทีนี้วันดีคืนดีเนี่ยนะคะ ไขมันที่พอกตับร่างกายต้องการกำจัดออกนะคะ ก็เกิดภาวะที่เขาเรียกว่าอนุมูลอิสระล้นเกินนะคะ หรือที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า oxidative stress นะคะ แล้วก็เกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ แล้วเมื่อเกิดการอักเสบมากๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะไป ลุกลามไปนะคะ ทำลายเนื้อตับได้นะคะ จากข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ยังไม่มีการสำรวจอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าคนไทยเนี่ยมีภาวะไขมันหรือว่าโรคไขมันพอกตับเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามีตัวเลขคร่าวๆนะคะ จากงานวิจัยหนึ่งที่ไปทำการสำรวจนะคะ ใน ผู้ป่วยหรือว่าคนปกติเนี่ยค่ะ ที่มาตรวจสุขภาพนะคะ ประจำปีที่โรงพยาบาลพญาไท 2 นะคะ ปี 2556 เนี่ย พบว่า คนจำนวน 4,700 กว่ารายเนี่ยนะคะ มีประมาณสัก 46.41% ก็ประมาณ 2,000 คนเนี่ยค่ะ ที่มีภาวะไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอันนี้เป็นตัวเลขที่ทำให้เห็นว่าเรื่องไขมันพอกตับเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาทางสุขภาพของคนไทย แล้วก็อาจจะทวีความรุนแรงต่อไปได้ในอนาคตนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ก็ยังไม่มีการรักษาที่ได้รับการยอมรับว่าได้ผลดีแล้วก็เป็นมาตรฐานในการรักษานะคะ แต่เน้นไปที่เรื่องของการควบคุมนะคะ ไม่ให้เป็นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินแล้วพยายามใช้ให้มากหรือกินให้น้อยลง โดยเฉพาะอาหารที่มีพลังงานสูงนะคะ การควบคุมน้ำหนัก แล้วก็มีการศึกษาค่ะ พบว่า การเกิดไขมันพอกตับเนี่ยสัมพันธ์นะคะกับ โรคเมตาบอลิกซินโดรมหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับการเผาผลาญพลังงานภายในร่างกายพวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นไขมันนะคะความดันโลหิตสูงไขมันโลหิตในเลือดสูงนะคะแล้วก็เรื่องของเบาหวานเพราะฉะนั้นต้องควบคุมนะคะระดับน้ำตาลระดับไขมันระดับความดันโลหิตเนี่ยให้ได้นะคะนอกจากนั้นเองเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่เป็นประเภทต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบนะคะที่เอาเข้ามาใช้รวมทั้งการปรับเปลี่ยนในเรื่องของยาบางกลุ่มที่ส่งผลต่อไขมันพอกตับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนยาและใช้ยาเนี่ยก็ยังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะในปัจจุบันเองเลยก็มีงานวิจัยที่เยอะพอสมควรนะคะที่พยายามจะไปค้นหาเครื่องมือในการรักษากลุ่มโรคนี้ขึ้นมานะคะในส่วนของสมุนไพรเองเนี่ยมีสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะที่มีการศึกษากว้างขวางพอสมควรก็คือขมิ้นชันซึ่งจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ประเทศที่ทำงานศึกษาวิจัยเรื่องขมิ้นชันกับไขมันพอกตับมากที่สุดเท่าที่ตัวเองรีวิวมาตอนนี้นะคะก็คืออิหร่านนะคะคุณผู้ฟังฟังไม่ผิดนะคะอิหร่านเนี่ยเป็นประเทศที่ในระยะหลังเนี่ยมีการศึกษาวิจัยเรื่องของสมุนไพรเนี่ยกว้างขวางมากนะคะโดยการศึกษาวิจัยของเขาเนี่ยนะคะก็เกิดจากองค์ความรู้พื้นฐานของขมิ้นชันที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะต้านการอักเสบแล้วก็ยังมีหน้าที่ในการไปทำหน้าที่ในการปกป้องตับไม่ให้ได้รับอันตรายจากสารพิษต่างๆด้วยนะคะซึ่งในปี 2023 นะคะก็คือปีนี้ค่ะเมื่อตอนต้นปีเองเนี่ยก็มีการรวบรวมงานวิจัยทางคลินิกนะคะคือเป็นงานวิจัยที่เอาขมิ้นชันไปให้ผู้ป่วยโรคไขมันพอกตับเนี่ยบริโภคนะคะรวบรวมมาอย่างเป็นระบบเลยค่ะแล้วก็มาวิเคราะห์ว่า ตัวขมิ้นชันเองเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะคะคร่าวๆก็คือว่าพบว่าการบริโภคขมิ้นชันเนี่ยค่ะมันไปช่วยในเรื่องของการลดระดับเอนไซม์ของตับที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบของตับนะคะที่เรียกว่ากลุ่ม transminase นะคะอย่างที่เราเรียกกันสั้นๆว่า AST ALT นะคะ แล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการลดนะคะ ภาวะไขมันพอกตับคือทำให้ไขมันเนี่ยไปเกาะหรือไปพอกที่ตับเนี่ยลดลงนะคะรวมถึงเรื่องไปช่วยในการควบคุม ระดับน้ำตาลนะคะไปลดระดับน้ำตาลหลังอดอาหารรวมทั้งไปลด ปริมาณไตรกลีเซอไรด์หรือว่าไขมันซึ่งเป็นไขมันชนิดหนึ่งนะคะรวมถึงไปช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามในงานวิจัยที่มีการรวบรวมออกมาแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเนี่ยค่ะก็ยังมีการกล่าวทิ้งท้ายว่า อย่างไรก็ตามในกรณีที่ผู้ป่วยจะเอาไปใช้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันนะคะมีหลากหลายมากแล้วก็ในการศึกษาเนี่ยก็พบว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีการไปสกัดหรือว่าไปเรียกว่า ทำรูปแบบให้มันดูดซึมได้ดีขึ้นเนี่ยจะให้ผลดีนะคะในการลด ภาวะไขมันพอกตับได้มากกว่าแต่นะคะ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้บางครั้งก็ไม่สามารถหาได้ในท้องตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยวันนี้ก็เลยหยิบงานวิจัยที่ใช้ผงขมิ้นชัน2กรัมต่อวันเนี่ยนะคะในการรักษากลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้ขึ้นมานะคะโดยการศึกษาเนี่ยนะคะยังเป็นการศึกษาในระยะเริ่มต้นทำในผู้ป่วย64รายนะคะแบ่งผู้ป่วยแบบสุ่มโดยที่ผู้ป่วยก็ไม่รู้ คนที่แบ่งก็ไม่รู้นะคะว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยจะไปอยู่ในกลุ่มที่ได้รับขมิ้นชันหรือไปอยู่ในกลุ่มที่ได้รับยาหลอกนะคะแล้วก็ให้บริโภคทั้งขมิ้นชันและยาหลอกไปเนี่ยประมาณ2เดือนหรือว่า8สัปดาห์นะคะภายหลังก็มาตรวจนะคะก็พบว่าผลที่ได้อันนี้สอดคล้องกับงานวิจัยที่ในต่างประเทศหลายๆชิ้นมีนะคะก็คือไปลดระดับของเอนไซม์ตับที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบที่ตับนะคะที่บอกไปแล้วก็คือ ALT และ AST นะคะรวมทั้งในงานวิจัยนี้ก็พบว่ามีผลไปลดเอนไซม์ตับนะคะที่เกี่ยวข้องกับการอุดตันของท่อน้ำดีด้วยนะคะแล้วก็พบว่าไปลดระดับไตรกลีเซอไรด์นะคะ LDL แล้วก็ไปเพิ่มไขมันตัวดีคือ HDL ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะเขาพบว่า ผู้ป่วยเนี่ยนะคะไม่ได้เมื่อเทียบกันทั้งสองกลุ่มนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงระดับของภาวะไขมันพอกตับซึ่งมี4ระดับนะคะแต่ว่าพบว่านะคะในกลุ่มที่ได้รับขมิ้นชันเนี่ยการที่มีไขมันพอกตับเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะทางสถิติแต่ไม่พบมีการเปลี่ยนกลุ่มคือหมายความว่าจากรุนแรงระยะ2เป็นระยะ1แบบเนี้ยไม่พบนะคะแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือการบริโภคขมิ้นชันเนี่ยมันไปลดภาวะอนุมูลอิสระล้นเกินนะคะซึ่งเป็นกลไกหนึ่งนะคะในการที่ทำให้เกิดตับอักเสบจากไขมันพอกตับได้นะคะซึ่งงานวิจัยนี้ก็อาจจะนำไปใช้ในการดูแลตนเองเบื้องต้นได้นะคะแต่สำหรับผู้ป่วยที่ตัวเองแนะนำให้ใช้เนี่ยนะคะก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีไขมันเกาะตับหรือว่าพอกตับในระยะแรกที่ยังไม่มีการอักเสบนะคะส่วนผู้ป่วยที่มีการอักเสบของตับแล้วหรือว่าสูญเสียเนื้อการทำงานของตับหรือเนื้อตับไปแล้วเนี่ยนะคะตรงนี้แนะนำว่าให้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะซึ่งในงานวิจัยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นว่าการบริโภคเนี่ยนะคะขมิ้นชัน2กรัมต่อวันเนี่ยได้ผลดีเหมือนกับบางงานวิจัยที่ใช้สารสกัดแต่ต้องถือว่า เป็นการใช้สมุนไพรที่มีความปลอดภัยนะคะ การใช้สมุนไพรยาวนานเนี่ยนะคะ นานๆในโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยพวกเนี้ย ต้อง safety first นะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในงานวิจัยไม่พบมีการรายงานอาการไม่พึงประสงค์นะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มใช้จากตรงนี้ก่อน ร่วมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญค่ะ ก็คือใช้แล้วเนี่ยต้องหมั่นติดตามค่าการทำงานของตับนะคะ รวมทั้งเรื่องอาการไม่พึงประสงค์ด้วย และเน้นย้ำค่ะว่าการใช้ขมิ้นชันนั้นเนี่ย ต้องใช้นะคะ อย่างปลอดภัย ผู้ป่วยที่ห้ามใช้คือหญิงตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ผู้ที่มีถุงน้ำดีอุดตัน ส่วนหญิงที่ให้นมบุตรหากจะต้องการบริโภคเป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.